กลุ่มตรีเพชรสานต่อโครงการรักชาติรักมวยไทย สนับสนุนเยาวชนไทยทั่วประเทศ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะมวยไทย อันเป็นมรดกของชาติ จัดการแข่งขันนาฏมวยไทย อีซูซุ ปีที่ สิบสอง รอบชิงชนะเลิศ ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทุนการศึกษากว่า หนึ่ง ล้านบาท การแข่งขันนาฏมวยไทย เริ่มจัดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปี ศึกอีซูซุคัพ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทย อนุรักษ์แม่ไม้มวยไทย อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ให้คงอยู่สืบต่อไป
ในนามของบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในโครงการรักชาติรักมวยไทยครั้งนี้ได้รับการแข่งขันเป็นแบบ New Normal เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยอนุรักษ์มวยไทยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย
ซึ่งในปีนี้ได้ปรับการแข่งขันให้เป็นรูปแบบใหม่ ภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ในรอบชิงชนะเลิศ จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ อีซูซุ นาฏมวยไทย เมตาเวิร์ส สองพันยี่สิบสอง ครั้งแรกกับการพลิกโฉมการแข่งขันนาฏมวยไทย สู่จักรวาลแห่งจินตนาการ โดยผู้เข้าแข่งขันทุกทีมร่วมสร้างสรรค์ลีลาแม่ไม้มวยไทย ประกอบจังหวะเพลงในรูปแบบ Visual Stage ผสานภาพเสมือนจริง ด้วยระบบคอมพิวเตอร์กราฟิก สุดตระการตา นับเป็นการแข่งขันรูปแบบใหม่ ที่จะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้เข้าแข่งขันและผู้ชมทั่วประเทศ ทีมเยาวชนไทย แชมป์ภูมิภาคจากทั่วประเทศ จำนวน แปด ทีม ต่างร่วมโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย ประกอบเพลง ผสานกับฉากภาพเสมือนจริงสุดอลังการ ซึ่งทุกทีมต่างแสดงลีลามวยไทยกันอย่างเต็มความสามารถ ครบทุกกระบวนท่า ทั้งหมัดเท้าเข่าศอก พร้อมการไหว้ครูที่สวยงาม ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทีมชนะเลิศ และขอปรบมือให้กับน้องๆที่เข้าร่วมแข่งขันทุกทีม ติดตามและคอยให้กำลังใจน้องๆเยาวชนคนเก่งได้อีกครั้ง ในการแข่งขันนาฏมวยไทยอีซูซุปีที่ สิบสาม ห้ามพลาดนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในการแข่งขันนาฏมวยไทยอีซูซุรอบชิงชนะเลิศนะคะ ก็อยากเรียนถามท่านประธานฮาตะนะคะว่านาฏมวยไทยอีซูซุปีนี้จัดขึ้นท่ามกลางสภาวะโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่ทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเดิมบ้างคะ
えー、私ども、えー、isuzu は、えー、今年はコビッドナインティーンの感染状況を踏まえて、えー、ムエタイエアロビクスの開催方法を調整させていただきました。えー、通常は、えー、予選ラウンドは、えー、皆さんバンコクに来ていただいて、えー、開催するんですけれども、今回は、えー、それぞれ Zoom のオンラインで、えー、開催させていただきました。
ท่านประธานฮาตะก็ตอบว่านะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดต้องปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการแข่งขันนาฏมวยไทยอีซูซุใหม่นะคะ ให้แตกต่างไปจากเดิม โดยในรอบคัดเลือกนั้นแทนที่จะให้เด็กๆนักเรียนนะคะ เดินทางมาที่กรุงเทพในสถานที่ที่เราเคยจัดงาน เราก็จะใช้เป็นการแข่งขันแบบให้แต่ละโรงเรียนแสดงโชว์ถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมนะคะแล้วก็สำหรับรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ ก็ใช้การสถานที่จัดการแข่งขันเป็นสตูดิโอเพื่อให้เราสามารถจำกัดจำนวนผู้ชมได้นะคะ และไม่เปิดรับผู้ชมทั่วไป นอกจากนี้ยังมีการดำเนินมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการตรวจ เอ ที เค ผู้เข้าร่วมงานทุกคนนะคะ แล้วก็การเว้นระยะห่างและการรักษาความสะอาดในด้านต่างๆ เพื่อให้ถูกต้องตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ การแข่งขันนาฏมวยไทยอีซูซุประจำปีนี้ก็ต้องดูจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มาประกอบเป็นส่วนสำคัญนะคะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น แล้วสามารถจัดกิจกรรมทางการตลาดนอกสถานที่ได้ นาฏมวยไทยอีซูซุก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนั้น ในขณะเดียวกันเราก็อาจจะพิจารณากิจกรรมผสมผสานกันระหว่างออฟไลน์และออนไลน์สำหรับปีนี้ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเราได้ข้อสรุปแล้วก็จะแจ้งให้กับนักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศได้ทราบนะคะ ก็ให้ติดตามนาฏมวยไทยอีซูซุในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณท่านประธานฮาตะมากนะคะสำหรับนาฏมวยไทยอีซูซุในปีนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ。